รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
ขอสุภมงคลความดีความงาม ทั้งหลายทั้งปวง จงบังเกิดมี แด่สาธุชน ผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ช่วงนี้ เป็นช่วงเทศกาล เข้าพรรษา ตามหลักทางพระพุทธศาสนา ในฤดูฝน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติ ให้พระสงฆ์ องค์เณร ในพระพุทธศาสนา ต้องอยู่ประจำที่ ตลอด ไตรมาส3 เดือน เพราะเป็นฤดูกาล ฝนฟ้า ชุก เป็นฤดูกาลที่ สมัยโบราณ <coughs> ทำนา ข้าวกล้าในนา กำลัง เจริญเติบโต งอกงาม ถ้าหากว่า ไม่มีการ <coughs> พักอยู่จำพรรษา ยังไปยังมา ตามปกติกันอยู่ การเดินทางสมัยก่อน ไม่มีถนนหนทางโดยเฉพาะ สมัยนี้ บางที่บางแห่ง ต้องเดินไปตามคันนา ในท้องไร่ท้องนา อาจจะ ทำความเสียหาย ให้แก่ข้าวกล้า ในนา ของชาวบ้านได้ สมัยนั้นที่ยังไม่ได้บัญญัติให้อยู่จำพรรษากันพระก็ไปกันเรื่อย เพราะพระมีหน้าที่ที่จะต้องเดินทางไปเผยแพร่ คำสอนของพระพุทธเจ้าตามที่ต่างๆฤดูฝนก็ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน ก็ไปกันเรื่อย ชาวบ้านก็นินทา พอเดินไปตามคันนาของชาวบ้าน บางที่บางแห่งคันนาเล็ก ก็เดินพลาดบ้างอะไรบ้าง ก็ไปเหยียบข้าวกล้าในนาเขาเสียหาย ชาวบ้านก็นินทากัน ทราบถึงพระพุทธองค์ ก็เลยทรงบัญญัติ ว่าช่วงฤดู ฝน เทศกาลเข้าพรรษา ตั้งแต่วัน ขึ้น15 ค่ำ กลางเดือน 8ไปถึงขึ้น15 ค่ำ กลางเดือน 11เป็นระยะเวลา3 เดือน เป็นช่วงเวลาที่ ฝนตก ชุกมาก ไม่สะดวก แก่การเดินทาง นอกจากจะเหยียบย่ำข้าวกล้าในนาของชาวบ้านเสียหายแล้ว ยังเป็นเหตุที่จะให้เกิด โรคภัยไข้เจ็บ กับพระสงฆ์องค์เณรที่เดินทางในเทศกาลนี้ พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติ ให้พระสงฆ์ต้องอยู่จำพรรษาในเทศกาล ฤดูฝน3 เดือน คือตั้งแต่ กลางเดือน 8ถึงกลางเดือน 11ภาษา ทางศาสนาเรียกว่า จำพรรษา ถ้วนไตรมาส3 เดือน พระสงฆ์ทุกวัด ทั่วโลก ก็จะต้อง อธิษฐานจิต เพื่อที่จะอยู่ จำพรรษาณที่ใดที่หนึ่ง โดยเฉพาะ ไม่ สัญจรไปในที่ต่างๆ ก็พอเหมาะ เป็นเทศกาลที่จะได้ บำเพ็ญบารมีกัน ให้เต็มที่ ถึงสมัยนี้ เทศกาลเข้าพรรษา ก็ถือว่าเป็นเทศกาลพิเศษ ที่ผู้นับถือพระพุทธศาสนา จะได้ตั้งอธิษฐานจิตกัน ว่าตลอดไตรมาส3 เดือนในพรรษานี้ จะสร้างคุณงามความดี สร้างบารมี อะไรให้แก่ตัวเอง สร้างบารมีสร้างคุณงามความดี ที่เป็นประโยชน์ แก่สังคมได้บ้าง ก็ให้ตั้งอกตั้งใจ บำเพ็ญคุณงามความดีให้พร้อม เพื่อที่จะได้เอาความดีนั้น เพื่อแผ่ ถึงญาติถึงโยม ที่อุปถัมภ์ค้ำจุน พระพุทธศาสนาอยู่ ก็เลยเป็นประเพณี สำหรับชาวพุทธ โดยเฉพาะ ในประเทศไทย ก็ถือว่าเป็นเทศกาลพิเศษ เคยไม่ดีมา ก็ให้กลับตัวกลับใจ ละเลิก ความไม่ดีนั้นเสีย และตั้งอกตั้งใจ ทำคุณงามความดีกันให้เต็มที่ เราจะเห็นได้ ว่าปัจจุบันนี้ ส่วนราชการหรือองค์กรต่างๆที่นับถือพระพุทธศาสนา ถึงเทศกาลก็จะมีคำฝัน ต่างๆออกมา เพื่อเป็นเครื่อง เตือนใจ ให้คนได้ สร้างบุญสร้างบารมีกัน คนที่เคยติดเหล้าเมายา ก็จะถือโอกาสเข้าพรรษานี้ อธิษฐานจิต เลิกเหล้า ก็มีคำ ที่เป็นคติเตือนใจว่างดเหล้าเข้าพรรษา ก็หมายความว่าเข้าพรรษาเนี้ย คอเหล้าทั้งหลายก็จะต้อง ตั้งสัจจะ ว่าจะไม่ดื่มเหล้า ไม่เสพสุรายาเมาสิ่งเสพติดต่างๆ เพราะว่ามันเป็นทางของความเสื่อม เสื่อมต่อตัวเองเสื่อมกับครอบครัวเสื่อมกับสังคมด้วย ดื่มเหล้าเมายา ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้ว ไม่ได้เป็นผลดี กับผู้ดื่มผู้บริโภคเลย สุดท้ายนี้ ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ พระพุทธรูปแกะสลัก หนึ่งเดียวในไทย ยิ่งใหญ่ในโลก มรดก คู่ฟ้าดิน เป็นหลักเป็นประธาน โปรดประทานพรให้ผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน มีความสุข มีความสวัสดี มีความปลอดภัย ไร้โรค มีโชค มีลาภ มีทรัพย์ มีสิน มียศ มีศักดิ์ อยู่เย็นเป็นสุข พร้อมลูกพร้อมหลาน ทุกวันทุกคืน ทุกท่านทุกคนเทอญ